สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะ ไปตามล่าของดีนะครับ ที่วัดห้วยด้วนนะครับ มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ได้นัดพี่ๆหลาย ๆ ท่านที่จะดูมีดกันนะครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามนะครับ หน้าเพจหน้า YouTube ว่าจะได้อะไรมาบ้าง อันนี้ก็ ชงกาแฟนะครับ แบบบ้านๆนะครับ เติมพลังกันหน่อยนะครับ ว่าแล้วก็ขอสักนิดนึง ติดตามชมครับ
ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเผยแผ่นะครับ รับประกันแท้นะครับ เครดิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือใครจะติดตามที่เพจ Facebook ก็เพจอั้มเองฮะพระใหม่นะครับ หรือจะไปที่เฟซส่วนตัวนะครับ อั้มเองฮะ แค่ร้องเพลงได้นะครับ หรือจะไปที่ ไลน์ นะครับ จะมี ไอ ดี ไลน์ แอดไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับ ใครไม่สะดวกแอดไลน์ไม่สะดวกเฟซโทรหาได้เลยนะครับ
แล้วตอนนี้ก็ถึงวัดห้วยด้วนแล้วนะครับ ก็ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนะครับหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ ที่หลาย ๆ ท่านมานะครับ ก็จะไปกราบหลวงพ่อเดี๋ยวก่อนอื่นนั้น ไป กราบสรีระหลวงพ่อก่อนนะครับ ครับผม
แล้วเราก็เข้ามาแล้วนะครับ เนื่องจากในนี้นะครับ เสียงดังไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็ นะครับ นี่คือสรีระของหลวงพ่อนะครับ เปิดทุกวันนะครับ สามารถใครที่ว่างนะครับ อยากจะ มากราบสรีระหลวงพ่อนะครับ ก็ได้ทุกวันนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับ ที่เรามาถึงแล้วนะครับ เราควรที่นะครับจะไปกราบนะครับ องค์สมมุติของพระพุทธเจ้าก่อนนะครับ หรือว่าพระพุทธก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยนะครับเดิน ไปกราบสรีระของหลวงพ่อนะครับ ใครจะร่วมทำบุญนะครับ ก็จะมี ตู้อยู่ที่ อยู่ที่หน้าทางเข้านะครับ จะมีตู้อยู่นะครับ และหลังจากนั้นก็ไปตามล่าวัตถุมงคลกันเลยครับ
ส่วนใครที่มานะครับ ก็ ก็จะ ไปกราบหลวงพ่อองค์ใหญ่ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นนะครับ มหาเจดีย์ นะครับ ก็จะเป็น มหาเจดีย์ที่หลวงพ่อตั้งใจสร้างมากนะครับ ส่วนใครที่อยากได้วัตถุมงคลนะครับ ที่มีก็ไปใต้ถุนนี้เลยครับ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ได้มาไม่เยอะแต่แต่กล่องแต่กล่องมันใหญ่ครับโอเคครับ ขึ้นรถมาแล้วนะครับ ก็หูข้างนอกร้อนมากนะครับ ได้มาเนี่ย นะครับอ่า ทั้งหมดสองสี่หกเล่มหกเล่มนะครับ เป็นวาระปกติปีหกหกนะครับ เริ่มหายากแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ ว่ามีลายอะไรบ้าง เอ่อก็เป็นหน้าเกี้ยวนะครับ อันนี้เป็นหน้าเกี้ยว นะครับ ก็ตามหาอยู่เรื่อยๆนะครับ ใครที่อยากจะปล่อยก็นะครับ ทักมานะครับ ส่วนใครที่อยากจะแบ่งปันก็ ทักมาเช่นเดียวกันนะครับ เป็นหน้าเกี้ยวนะครับ หน้าเกี้ยวลายนิยมมากนะครับ ผมจะเอ่อคัดมาสองลายจะมีหน้าเกี้ยวกับเอ่อ กับจักรนารายณ์นะครับ ที่ผมคัดมานะครับ ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กับเพจอั้มเองฮะพระใหม่แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ และเจอกันนะครับ สวัสดีครับ